โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ขี้เกียจรวยแล้วโห รวยแล้วงั้นเปเลย
ข้าว
สามแปดห้าได้
หนูเดาด้วยนะหนูเดาด้วย
หนูเดาด้วย
ได้ได้ได้ต่อแถวไปต่อแถวเลยพี่เป็น
เที่ยวก่อน
ต่อแถว
สี่สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ด
ไปต่อแถวไม่ได้สี่สิบเจ็ดต้องไปต่อแถว ไปต่อแถวเป็นเด็กเรียบร้อย
ให้โทรมา
ไหนต่อได้มั่ง
สามสามห้างามจุลุง
เดี๋ยวโทรกลับครับแป๊บนึงนะ
รักลุงที่สุดเลย
เป๋าสามแปดห้าครับ
เดี๋ยวมิเกลออกเขาเบอร์มิเกล
สี่สิบหนูสี่สิบเอ็ดน้
น้องเป็นเด็ก
เดี๋ยวรับอะไรกันอ่ะรับด้วยรับด้วยรับด้วย
ำสี่สิบ
ต้องให้น้องเยอะๆต้องให้น้องเยอะๆน้องกำลังโต
เอาสี่เจ็ดไม่เห็นได้เลย
สี่เด็ดสี่เด็ด
สี่เจ็ดเนี่ยไม่ได้
สี่หนึ่งอ่ะสี่หมื่น
สี่หมื่นไม่มีไม่ถึง
ไม่ใช่ทำโมนะ
แม่งต่อแถวรับตังค์เลยเป็นไงมาโรงพยาบาลแต่ละที
นี่ลุงเหลือร้านอีกคนนึงอ่ะ
เดี๋ยวเขาเขาก็ต่อเหมือนกันแหละ
ไปหลานแล้ว
เย่แล้วกูตาให้ตาเย่เย่เย่
รักลุงที่สุด
พี่นะจะไปรับเคสหรือจะเป็นเคส
มาได้ไงวันนั้น เกลแล้วเรามาได้ไงเนี่ย
หนู
เรามาต่อแถวรับตังค์ได้ไง
ขับรถมาสี่
อ๋อ
ไอเกล
ฮะ
ทำอะไรอ่ะ
จีบหนุ่มนี่ไงรออะไรอ่ะ
ฮะ
ชี้
เกลจีบโนลินเนี่ย
ชี้เนี่ยชี้เนี่ย
ชี้อะไร
ไอเกลบ้ากาม
ชี้คนนอก
ไอเกลบ้ากาม ไอเกลบ้ากามมาก
ไอชาตี้บ้าดาม
ไอเกลบ้ากาม
ไม่ดีบ้าดามอ่ะ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเดี๋ยวถ่ายรูปให้น้าดีกว่าส่งให้น้าดู
ถ่ายไปเลยลุงก็รู้
ร้อยร้อยวันพันปีพี่โนไม่ไม่เคยไม่เคยนอนนะ
นี่นี่คนนี้โสดมิก้าโสด
ไม่มี
เบลมิก้าโสดไอ้แก้วโสด
เป็นกระเป๋าคิตตี้ด้วย
สวัสดีนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถามจริงเหอะพี่เป็นโปพี่เป็นพี่พี่เป็นพ่อเราหรือเปล่าวะ
เด็กก็ถักกันเยอะมาก
ชี้คนนอก
ชอบคนนี้
โอ้กระซิบด้วยมีกระซิบด้วยมีกระซิบด้วยมีกระซิบด้วย
ไหนเป่าอะไร
เดี๋ยวฟ้องเดี๋ยวฟ้อง
ห้าสิบสาม
ห้าสามนี่มาห้าสามมาด้วยเหรอ
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
มาโรงพยาบาลแต่ละที
เอาด้วย
มาโรงพยาบาลแต่ละทีทำงานทั้งวันหมดหมดหมด
ที่ทำมาหมด
หนูไม่ได้ขอนะนะขอที
เอาเลยนะ
เอาด้วยห้าสามห้าสามขอบคุณค่ะ
มาโรงพยาบาลทีนึงหมด
อันนี้ชุดใหม่หนู
โบนัสกูไม่เหลือแล้ว
ชุดแดง
กูทำงานฟรีแล้วทีเนี้ย
โอ้ย
ยังเอามันอีกเหรอ
เอาสิ
เอาครับพี่ไม่เอาครับ
เดี๋ยวพวกมึงไปเช็คเยอะกว่ากูจะเอาอีกเหรอ
เยอะกว่ายังไงวะพี่
ลองเยอะอะไรเพย์เช็คพันสี่ซื้อข้าวสองจานยังไม่พอเลย
เอาแล้ว
คุณหมอจะทำคุณหมอวันนี้คุณหมอต้องทำงานใช่ไหม
ทุกวันนี้อยู่ในการ
สู้ๆนะ
แล้วจริงป่ะตอนแรกหลานแม่งมีแค่ไม่กี่คนนะและลูกก็คนเดียว
หนูไปเที่ยวต่างประเทศมา
เต็มไปหมดเลยเนี่ย
ตอนแรก
หมอโจรครับหมอโจรครับ
พี่หมอ
หนูไม่ได้ไปเที่ยวไปงานแต่งงานไปงานแต่งงานใช่
ไม่มี
ขอข้าวน้อย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ก็สนุก
ขอตังค์หน่อย ตังค์
ขอเพย์เช็ค
ไปใครมาบ้างเนี่ย
ไปคนเดียวแต่ว่าไปเจอเพื่อนที่นู่น
ฝันเธอไปเช็คเรา
แล้วสนุกมากเลยใช่ไหมครับ
สนุกหนูร้องเพลงด้วย
จริงเหรอ
ไม่ได้หรอกพวกเรา
ร้องไม่เพราะแต่ก็ร้อง
อย่างเดียว
ไปอย่างเดียว
ใครบอกว่าไม่เพราะต้องเพราะมาก
ไม่เพราะร้องเหมือนลูกแมวออกลูกอ่ะ
น่ารักออก
ไม่อ่ะ
ใครอ่ะผมฟ้าไอแหนมเหรอ
เดี๋ยวพี่เก็บแล้วแป๊บนึง
ใช่ป่ะใช่แหนม
พี่โนเรียนคุยสาวอยู่
ไอแหนมใช่ใช่เดินไปเช็คบัตรก่อนแป๊บนึงเดินไปเช็คบัตรก่อนวิ่งหนีไปเนี่ย
อะไรหลิน
ไอแหนมใช่หรอวะไม่น่าใช่ใช่หรอวะใช่หรอ
แหนมเนืองนี่ไง
ไม่พูดทำไมไม่พูดแม่ด่าหรอฮะโดนแม่ด่าหรอ
ถ้าเดี๋ยวหนูจะไปทำอะไรต่อเนี่ย
หมูหมูจะไปพารถ
ไปพาวรถแล้วไปไหนต่อ
ไม่รู้อ่ะไม่มีที่ไปอยากดูดวงมากเลยแต่ว่าหมอดูดังไม่มา
แม่ด่าแม่ด่าแม่ด่า
อยากดูดวงเหมือนกัน
ว้าโดนแม่ด่า
ยังเนี่ยไอ้หลาน
ลาพักร้อนดีกว่าลาวันที่
ไม่ได้คุณหมอต้องช่วยชีวิตเขา
ต้องช่วยป้าหนูก่อนเหรอ
ใช่
ป้าหนูไม่น่าเข้าเลยอ่ะ
พ่อหนูได้เข้าตู้หรือยังอ่ะ
หนูพี่หมอไม่รู้เลย
อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่าพี่หมอต้องช่วยทั้งสองฝั่งเลยนะถ้าทำงานอ่ะ
หนูเข้าใจ
อืม ต้องอืมถ้างั้นก็ลาพักร้อนไม่ได้เลยนะเนี่ยถ้าต้องอยู่รอช่วยทั้งสองฝ่าย
ใช่
แบบพี่ขอผ่านพี่ไม่มีตังค์ว่ะจะโดนบินขึ้นมา
เมื่อวานพี่หมอช่วยม้าหนูด้วยแหละ
ยังเหรอแล้วช่วยรอดไหม
บินลงหัวเลย
ม้าหนูยังไม่โดนห่อเลยมันมี มันมีตำรวจคนนึงอ่ะที่ขับ อาร์ วัน เข้ามาตรงเนี้ย เหมือนจะเป็นตำรวจคนเนี้ย ขับรถพาป้าหนูไปชนปั๊มระเบิด เฮ้ยทำมามาหนูไปชนปั๊มระเบิดใช่เลย นี่เลยขับชนปั๊มระเบิดเลย
ทำไมหลานเยอะจังวะ
ที่เป็นผอบอ ดูดิงานก็ไม่ทำมาดูโรงพยาบาล
ขับ พาป้าหนูชนปั๊มระเบิดเลย
หมดทำงานทั้งวันหมดหมดหมดทำงานทั้งวันหมด
ห้าครับ
อ๋อช่วยทัน
ยังว่าลูกหลานเยอะ
เลนน่ะเลนน่ะเลน
เหลนอีกด้วย
เหลนครับเหลน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อันยอง
เหลนเหลนเหลน
ขยันมีด้วย
ลูกลูกแฮปปี้
งั้น วันนี้หนูต้องเล่นให้เต็มที่นะคะหนูต้องไปเล่นดอกนี้เนี่ยตีสอง
ใช่ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเล่นมั้ง
พ่อมันไม่ให้สัก
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เคยให้ด้วยค่ะ
โอเคถ้างั้นหนูก็สู้ๆนะคะ
อ้าว
คิดถูกคิดผิดด้วย
ฮัลโหลเพื่อน
ไม่เห็นจะตึงเลย
ก็ดูไหน
ได้ไปเคสหนึ่ง
ก็ดูไหน
วัยรุ่นอยู่แลนด์ชมพู
ดูได้ชมพู
ใช่จะมาหารับเหรอ
ไอ้ชมพูดูตรงอ๋อโอเคเดี๋ยวไปหา
โอเคเดี๋ยววัยรุ่นรอตรงนี้
เฮ้ย โอเค บอกคุณหมอก่อน คุณหมอ อ้าวหมอหาย หมอหายอ่ะ แพนประกาศแพนด้าใจเกเร คืออะไรอ่ะ แพนด้าใจเกเรยังไงอ่ะ เอารถหนูล่ะ เอา เกไม่ต้องเผาได้ค่าเผาฟรี ดี